สวัสดีครับ พามาเบิ่งเขาเด้อซุ่มหนึ่งหางใสแล้วครับ นี่ครับนมร่องหางใสไปละ ซุ่มหนึ่งยังเขียวอยู่เลยครับ ซุ่มหนึ่งครับเบิ่งครับให้เบิ่งห่วง ให้เบิ่งห่วงเลยครับนี่เริ่มเหลืองไปแล้วครับ แต่ซุ่มนี้ยังยังเขียวอยู่ก็มีแต่ว่าก็เริ่มนมร่วงไปแล้วครับ ส่วนน้ำพี่ก็เหลืองไปแล้วครับที่ล้มๆนี่ เขาก็ดกสู้ร่วงขึ้นเหลืองไปแล้ว นี่ครับ ข้าวหมังของมีสนเด้อ ผู้ขาก็บำรุงอย่างดีแหละครับ ตามสูตรที่ศึกษามาครับผม ไม่ได้เรียนมาเลยครับศึกษาเอา ให้เบิ่งห่วงนะครับ เบิ่งให้เบิ่งห่วงนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งห่วงนะซ้ำนี่เด้อ อ่ามันยังไงแม่งโอ้ยไข่ อันนี้มันจับ ให้เบิ่งน้ำหนักห่วงนะครับ ให้เบิ่งน้ำหนักห่วง แนนโอโยดเลยครับ อีกซุ้มหนึ่งยังกำลังโน้มครับเขียวอยู่เห็นมัน <laughs> แต่ที่ได้ถากันคือเก่าแล้วครับ นะครับ ที่ถาคือจังว่าแหละครับ น้ำหนักดีครับผม สุดข้อล่วงนะครับความใสของเขา ให้เบิ่งเอาเด้อ คุณครับบ่มีรีบครับผม สองร้อยเมตรนี่ ก็ง่ายๆเลยครับ บ่เกินสิบห้าเมตรครับผม ไม่เกินสิบห้าเมตรนะครับ เม็ดรีบ บอกได้เลยว่า ไม่เกินสิบห้าเมตรแน่นอน ต่อหนึ่งรวง คำนวณได้เลยครับ ให้คำนวณนี่ครับเขาเหลืองมาแล้ว เหลืองไปแล้วเด้อครับอันนี้นี่อันนี้แค่แค่กันแกนนะครับห่วงหน่อยๆนี่ครับเม็ดเขาใสไปแล้วเห็นให้เบิ่งข้อร่วงเด้อครับเด้อ เม็ดเขาใสไปเลยครับเต็งไปนะครับนี่ เห็นไหมครับ บ่มีเม็ดรีบเลยครับ อันนี้ประมาณร้อยเม็ดได้ครับซุ่มต้นหน่อยๆเต็งไปนะครับนี่ ครับ หางเหลืองหางใสไปแล้วครับ ให้เบิ่งนะครับ น้ำหนักเขาดีมากเลย นี่ครับ ความหวังของชาวนากับซ้ำนี่แหละครับผม มันมีอย่างหลาย ทำอะไรก็อยากให้ได้ดี สิ่งที่ไม่ดีเราก็ไม่แคร์ นะครับ จดจำไว้เลยครับเฮ็ดหยังก็ตามครับผม จะไปเอาเลียนแบบผู้อื่นนะครับ ให้เบิ้งเขาละเอาพินิจมาเอา เอามาคิดพินิจพิจารณาเอาแล้วครับเด้อ เพราะว่าการเฮ็ดตามเขาเลยเฮาก็บ่ฮู้ว่าดินของเฮาเป็นจังได สภาพพื้นที่ของเฮามันเป็นจังไดเฮาบ่ฮู้นะครับ นี่งวดที่สองนะครับที่เห็นหน้าปัง ได้จังซี่แหละครับ ให้เบิ่งนะครับนี่ แสงแดดนี่มาแรงครับผมแสงแดดนี่มาแรงส่อง สาดส่อง มองเริ่มใสไปแล้ว ครับให้เบิ่งนะครับเด้อ เดี๋ยวสิเบิ่ง ตาม ลักษณะเอามองจุดด้อยนะครับที่ว่าเอาจุดเด่นให้เบิ่งเด้อ เอาจุดด้อยเลย จุดด้อยของของไอ้แปลงเขาเลยครับ นี่ครับเม็ดเขาเหลืองไปเลยครับนี่ เริ่มเหลืองไปแล้วครับ เขานี่เก้าสิบห้ามือนะครับ แต่ว่าคันในฐานในหมู่นั่นก็ได้อาจจะเป็นร้อยบ่ร้อยก็ร้อยห้ามือแล้วครับ อันนี้คือจุดเด่นนะนี่สมมติลมๆนี่เบิ่งครับจุดเด่นนี่คือจุดเด่นนะครับเด้อ ให้เบิ่งเอาครับ ผมมีจุดด้อยอยู่ครับ ผมอยากให้เบิ่งจุดด้อยมองไหนที่มันด้อยๆนี่ครับเห็นบ่ อันนี้คือจุดด้อยนะครับนี่ผมได้เอาได้เอาปุ๋ยมาเก็บ ตอนที่เขาเริ่มแคะแต่เขาก็ออกหนาแน่นครับผม เม็ดเต็งเม็ดใสไปเลยนี่ นี่ครับ ฝากติดตามเลยครับเด้อ เลือกสวนได้นาราโชวาทนะครับเด้อผม ลงคำไทยนะครับ ลงคำไทยโดยราโชวาทเด้อครับเด้อ เพราะว่า ตระกูลของผมคือราโชครับ วาดนี่คือ ผมเพิ่มเติมเอาเองแหละครับ ผมก็บ่รู้ว่าสิแปลว่าหยังนะครับ มันจะเป็นวาดฝันหรือว่าวาด เออวาด วาดออกจากใจกันแล้วแต่ครับ <laughs> แต่ว่ามันเป็นคำดีครับผม ให้เบิ่งเด้อให้เบิ่งเด้อครับนี่ ขอขี้โง่อย่างซี่แหละครับให้เบิ่งเด้อถือลมมาบ่เด้อ น้ำหนักดีครับผม ตามสูตรครับ แต่ว่าสิเพิ่มเติมนี่ก็บ่เพิ่มแล้วครับ มันจะเพิ่มเติมเขาก็บ่เพิ่มเติมแล้วพอแล้วครับ อืมพระพิรุณก็มา ครับผมเบิ่งเอาดุนปุ่น แหลกกระตัดมาอยู่ อ้อมไปทางปูนครับแต่ก็มีลมนะครับแต่ว่าผม ผมบ่ย่านว่าผมผมเห็นผมไม่เฮ็ด วิธีการเฮ็ดนาแนวใหม่ครับ น้ำบ่ได้เป็นสิ่งสำคัญต่อ ต่อเขาเด้อผมจะบอกไว้ก่อน น้ำบ่เป็นสิ่งสำคัญต่อเขาหรอกครับที่ น้ำเป็นตัวทำให้สารละลายเลยครับ เวลายามเราใส่ปุ๋ยครับผม ให้เบิ่งเอาครับนี่ ถึกแสงแดดนี่ครับอันนี้ซุ่มมันนี่เริ่มใสแล้วครับเหลืองแล้ว เริ่มเหลืองไปแล้วครับ เห็นเบิ่งใกล้ๆเลยครับ เริ่มหางเหลืองแล้วนะครับ ใสบ่ใสเบิ่งเอานะครับนี่เม็ด นี่แหละครับ เฮ็ดหยังก็ต้องเฮ็ดให้มันดีแล้วครับเด้อ ผมเดินตาม หลังเขานะครับผมบ่เดินออกหน้านะครับ ความคิดของผมผมคิดว่าผมเดินตามหลังเขายังมั่นใจดีกว่า ผมไปแกะเขามาแต่แต่ละอย่างแต่ละตัวมามาเพื่อเพิ่มเติมให้เจ้าของ มาพิจารณาเอาครับ นี่ครับจุดด้อยเห็นบ่นี่จุดด้อยครับผม นี่ผมเอาปุ๋ยมาเก็บอีก ตอน เขากำลังแต่งตัวนะครับ แต่ว่าก็เฮ็ดให้เขียวเขียวเขียวเพราะว่า ปุ๋ยพันธุ์นี้บ่ บ่แนะนำผู้ใดนะครับเด้อ ให้ไปหาเอาเองเพราะว่ามันเป็นปุ๋ยน้ำตาล บอกคำเดียวว่าเป็นปุ๋ยน้ำตาลปุ๋ยยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์เหรอครับ เขียวใบตั้งครับ เบิ่งนะครับเบิ่งร่วง โอ้ยครับพ่อแม่พี่น้อง เขา ปีนี้ ว่าที่ สุดยอดของของของปีเลยครับปีนี้ผมเห็นมา ที่ผมเห็นมานะครับประสบการณ์ที่ผมไปขี่รถไปเห็นอยู่ก็หลายหลายหม่องหลายหม่องที่ผมมักไปเที่ยวนะครับ ไปเห็นอยู่นครปฐมแน่ลพบุรีแน่แถวอ่า กาญจนบุรีแน่เพชรบุรีนะครับผมไปเบิดแล้วครับภาคใต้ภาคตะวันออกตะวันตก แถวอีสานนี่ก็จะมีเป็นบางเจ้านะครับบางบางพื้นที่ ว่าเขาก็เห็นอยู่แล้วครับเขาก็พยายามไปเบิ่ง จอดรถลงไปเบิ่งเลยนะครับผม ถ้ามีผู้ถามได้ผมก็ถาม ว่าผมไปเบิ่งฮอดดินเขาบุญละครับ <laughs> ไปแหวกกำเบิ่งฮอดดินเขาบุญละ คือ เขาก็มาเบิ่งในโลกโซเชียลว่ามันมันเป็นยังไงเนาะ เขามาเบิ่งแล้วมันมันเกิดอาการยังไงยังไง มันสิออกอ่า อาการแนวใดกับต้นเขาที่เขาเฮ็ดเขาแล้วเขาก็ต้องศึกษานำเขาว่าเขา แต่ละสายพันธุ์ที่เขาสิเฮ็ด เนาะว่ามันเป็นในแบบใดเนาะครับเนาะ ผมก็ยังว่าอยากอยากให้ ให้มันได้จังซี่แหละครับทุกปีเนาะ <coughs> บ่มีผู้ใดอยากเฮ็ดนาบ่ได้บ่อยากได้ข้าวหรอกครับ สูตรของผมก็นี่ละเฮ็ด คุ้มหญ้านะครับหญ้าแทบสิบ่มีเลยก็คือใช้สูตรน้ำท่วมครับผม ผม บ่จักสิบอก ผู้ใดว่าจั่งใดหรอกครับหรือว่าผมว่าผมเอิ้นว่าสูตรของผมสูตร สูตรน้ำท่วมทุ่งว่าซั่น ผมก็บ่ได้บ่ คันบอกเขาไปเดี๋ยวเขาก็สิหาว่าเฮาบอก อันตัวยาเขาไปใส่ยาพิษก็สิเกิดปัญหาขึ้นมาก็สิหาว่าเฮาอีกเนาะ เฮาก็บ่อยากไป ไปอันนี้หลายครับเพราะว่า บางคนเขาก็เฮ็ดนามาโดนโดนกว่าเฮาพู้นละ อืมเขาก็ว่า คักเติบนึงแหละครับ ผมก็เรียน บอกง่ายๆว่าแต่แต่เป็นเด็กน้อยฮอดเฒ่าเดี๋ยวนี้นะครับ เฒ่ากำลังสิเฒ่าแล้วครับ บ่เคย เรียนเก่งนำเขาเลยครับ ย่างนำหลังเขาตลอด นี่ครับให้เบิ่งเอาการเดินตามผู้ใหญ่ หรือว่าเดินตามผู้รู้อย่าง นะครับอย่างช้าๆแล้วเราจะประสบความสำเร็จครับ เขาถางทางให้เขาย่างเลยเด้เขาเลือกย่างเอาครับ นะผู้เขาเก่งๆเขาเขาถางทางให้เขาย่างเลยนะเขาจะย่างนำเขาถึกบ่ เออเพราะว่าเขาก็เฮ็ดมาบ่แม่นน้อยๆแล้ว นี่นะครับ ภาพแบบนี้นะครับเดี๋ยวมาเบิ่งตอนสุก ผมก็ยังว่า นับถือครับนับถือเขาเป็นอาจารย์ผมเลยเหรอครับเพราะว่า ผมไปเก็บเอาเกี่ยวเอาความรู้จากเขามา นับถือเลยครับ เอิ้นอาจารย์เลยก็ว่าได้ เพราะว่าเห็นหยังก็ เนาะ ให้เบิ่งเอานะครับเด้อเห็นหยังก็ตาม เราต้องตามผู้รู้ อย่างมั่นใจ ค่อยๆตามนะครับ อย่าไปผีผามนะครับตามเขา ผิดพลาดมาบ่แม่นไผนะครับเจ้าของเองเด้อบ่แม่นผู้อื่น ผมบ่ได้ อวดเก่งนะครับในการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาหรือว่าการเฮ็ดการเกษตรต่างๆผมไปเที่ยวไปหลายหม่องครับผม ไปฮอดจันทบุรีระยองพุ่นภาคใต้ก็ไปครับผม ไปเบิ่งเบิดแล้วครับ โครงการนี้อาจจะเป็น นากับสวนนะครับโครงการนี่ เบิ่งเด้อ ผมจะเฮ็ดนาผสม เออเป็นนาส่วนหนึ่งเป็นสวนส่วนหนึ่ง เพราะว่า ผมเป็นคนมัก มักอ่า พืชสวนครับ มักผลไม้ว่าง่ายๆไป ผลไม้กินไป ยามไหนมันก็บ่เบื่อนะครับ ขายได้หมดแล้วครับยามหมากมันหลายๆขายถือก็บ่ขาดทุน บ่คือข้าวครับ ข้าวฝนมาฟ้าน้ำนี่ครับมันก็จังว่า หมากไม้นี่ก็เฮาสามารถ เร่ง เร่งหรือว่าสามารถบังคับเขาได้คือกันเดี๋ยวนี้มันมันบ่แม่นสมัยแต่ก่อนแล้วครับ นี่ครับฝากให้เบิ่งนะครับเด้อ เอาภาพสวยๆเนี่ยมาแรงมาฝากกันครับ ให้เบิ่งกันนะครับฝากติดตามด้วยครับ เด้อ ขันเป็น YouTube กับ ไทยกำแพงเพชรนะครับเด้อ ขันเป็น Facebook กับ อ่าสมสมแพทย์นะครับสมหรือว่าสมพานนะครับสมพานราโชเด้อเด้อครับเด้อ เพราะว่าผมที่ลงอยู่สองช่องนี่ครับ อ่าเพราะว่าตอนนี้ผมเล่นเลี้ยว ผมก็เลยฝากเอามาฝากให้เพื่อนๆพี่น้อง ผู้ที่เล่นเลี้ยวน้องกันล่ะครับได้เบิ่ง คันบ่ได้อยาก ได้ความรู้เพิ่มเติมนี่ยังก็ เนาะ ผมว่าอาจบอกได้หลายนะครับเด้อผมผมเป็นคนเก่ง ผมเป็นคนเก่งผมย่างตามเขาหรอกครับแต่ผมก็ที่แนะนำให้ไปเบิ่งว่า อ่า มองใดมองใดนะครับว่าให้คุณไปตี ไปตีโจทย์กระจายโจทย์เอาเอง เนาะเพราะว่าจังเฮาจังมัน มันเป็นการศึกษาเรียนรู้เอาเองนะครับ ฝากให้พี่น้องได้รับชมนะครับเด้อติดตามแน่ไล่ราชวาทนะครับเด้อ ขอบคุณครับ